ครับก็
แอลกอฮอล์แจกด้วยใช่ไหมคะ จะมีแอลกอฮอล์แจกให้
พ่น ยาควบคุมโรคนะครับพ่นนะครับทางอบจเนี่ยจะเป็นน้ำยาที่ทำออกจากออร์แกนิกนะครับคือการเราจะเดินรณรงค์แจกฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็แจกแอลกอฮอล์นะครับป้องกันโรคโควิดนะครับโดยรถกระบะมานะครับก็นำทีมไปในแต่ละจุดรบกวนทางผู้นำหมู่บ้านนะครับที่
ท่านปิติพลปานทิมค่ะได้กล่าวในการเปิดนะคะรณรงค์
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ช้างนะครับพนักงานและ
รณรงค์นะคะในการพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด -19 พร้อมทั้งได้เชิญชวนประชาชนค่ะเข้าร่วมการฉีดวัคซีนนะคะเพื่อป้องกันโควิด -19
เอาละผมไม่ต้องครับเดี๋ยวพวกน้ำมันได้
เดี๋ยวข้างหลังเนาะพี่ดวนเนาะ ข้างหลัง
ในเขตตำบลโพธิ์ช้างก็ยังปลอด สถานการณ์โควิดอยู่นะครับ ก็ขอให้ชาวบ้านชาวตำบลโพธิ์ช้างก็ร่วมกันป้องกันใส่แมส ล้างมือบ่อยๆนะครับ
ผู้บริหารสมาชิกสภาพนักงาน มาฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ โดยใช้น้ำยาเดตตอล แจกสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือและเชิญชวนพี่น้อง รักษาโรคประจำตัว 5. ควรดื่มน้ำเปล่าให้มากๆ งดดื่มน้ำอัดลม